เสด็จแม่คะเรามีกองกำลังที่ต่อสู้ยักษ์ค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะสละชีพเพื่อเสด็จแม่ เสด็จแม่มีรับสั่งลงไปเพียงคำเดียวว่าสู้ตายอ่ะ เกล็ดแก้วนั้นมันเป็นสิ่งที่มันง่ายเกินไปลูกสู้แล้วตายแล้วใครลูกตาย แม่สั่งให้เขาตายใช่ไหม ชีวิตใครก็หวงแหนลูก สิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผู้นำอย่างแม่จะทำมาลูก เธอลองคิดให้รอบคอบดิ กำลังอาวุธกำลังกายหรืออะไรทุกอย่างยักษ์กับมนุษย์นี่มันห่างไกลกัน มันเป็นเวรเป็นกรรมของแม่จริงเลยค่ะพวกยักษ์พวกมารนี่แม้แต่ว่าเนื้อหนังมังสามันก็ เราเสียเปรียบอาวุธเรานี่ไปทำไรได้หม่อแม่สั่งทุกคนและพร้อมสละชีพ เพื่อเป็นราชเปรียกับหม่อแม่ปันวาซาแต่สั่งให้ไปตายนี่ค่ะ อันนี้ไม่ก็เรา ก็สั่งให้ตายกันก็ลุยแล้ว ใครไปโตสั่งให้ตายไปเลยบ้าเผื่อเต่าแช่ว่าสั่งให้ตายก็ไอ้เปียมาก็ตายไปเลยมึง แต่ว่าไม่ตายเราวันตายแต่ไม่พอวันแจ้ตายเราเสียนะในแบบนั้นนะ แต่นี่ถ้าอยากมาไปโตเราไม่ถึงวิ่งไม่มีช่วยเหลือหมอแม่ ขอบใจนะโถก็ก็มอมสมแต่แต่มันมากไงมันโตว่าอยากขยักทีเอาแต่ ถ้ามันอยากเรากินนี่กลัวอะไรมั้ยนะ มันเปลือกอะอ๋อมันอยากไปไหวนะก็ต้องกินมันจะนะ จะไปโต้ไปกินเปลือกอยากตัวใหญ่เอาแล้วควายไม่ใหญ่ว่าอยาก ก็ยังกินกันได้ตัวใหญ่ก็กลัวได้หัวน้ำก็กินแดงเป็นคลองอยู่ มันอยู่ที่เราเรามีวิธีกินไหมเรา มาเกี่ยวไหม เราตัวเล็กก็ถึงได้วิ่งเราวิ่ง มันอยู่ที่เหตุผลกัน จะวิ่งให้เสียชื่ออะไรตัวเล็กแล้วแตนโซ่ได้ไหมล่ะ ยืนมันใช่อะไร ถึงมันไม่เรียนจบปริญญาก็มันดูว่าอู้คนอยู่ไหนในบ้านนั้นมันจะบัดโบเรา มาเกี่ยวไหมเราตัวใหญ่กับปืนแต่เราไม่พอใจเราควันใจผ่านทางเลื่อนมาแล้วโอ้เทียมบีโตไปควันไหนไรนุ่นซุกกันเลยเกรงใจได้ไหมล่ะ ก็ไม่ควันก็ไม่เชียงก็เดี๋ยวหนาหนาวมาเอาซะเลย โถบอกพี่น้องประชาชนไว้ก่อนนะโถนะก็แบบ บอกเตรียมพร้อมไว้ก่อน แต่ฉันอยากจะสู้กันด้วยสันติวิธี นะแต่แต่มันไม่มีทางเลือก เอาไว้พูดกันทีหลังแต่เราอย่าได้ประมาทเตรียมพร้อมก็แบบเราเตรียมต่อไปก่อนนะจอนซ้อมมาไหวหน้ามาไหวพักนอกพักไรก็ไหวทีเดียวพอสั่งว่ากินกันลุยกันตรงนี้ นี่แหละบนโรงตอนนี้แม่เอ้ยกันลุยเดินนะก็ว่าลุยกับเอากันตรงนี้ พอแล้วเลยอันโคกเอ้ยอย่าเอามาแดงโคกันแม่โค้งแม่ได้อย่าเอาขึ้นมาแดงอย่าลุยขึ้นมาแดง แต่อาจารย์ทุกคนทุกๆคนนะแม่มีเมตตาช่วยเหลือเพื่อแพ้ยังจ้องคืนเลยไหวเมาคืนหลังกันมั่งเรา นี่ก็คุณดกซีเลยอัศวินควันพรหมแม่เอ้ยอาจารย์มา เอาคราวขึ้นมาให้ดังกลมนึง เห็นแต่ซองขวดชุนในโรแต่เบอร์ใด แต่สร้างมาแต่สระบุรี คนช่วยเหลือชาติบ้านเมืองเหมือนกันแล้วเอาน้ำออกจากกิน น้ำตกคือกาปูนซีเมนต์เลยเอาแล้วไม่โดดไรเลยมึงอะ เสด็จแม่คะเมื่อคืนลูกนอนฝันถึงเสด็จพ่อค่ะ แสดงว่าดวงวิญญาณเสด็จพ่อยังทรงห่วงใย รับสั่งไว้ยังไงบ้างไม่รู้ ในฝันเสด็จพ่อรับสั่งว่าให้หนูไปสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดเชียงรากค่ะ วัดเชียงรากค่ะ โอ้มันอยู่พรมแดนนะลูกนะ ระหว่างเชียงฟ้าเชียงอินแต่เสด็จพ่อก็เคยพระราชทาน ราชทรัพย์บำรุงในสำนักวัดวานี้มากเหมือนกันนะลูก นั้นหนูจะขอ พระบรมราชานุญาตเด็จแม่นะคะ ค่ะพ่อแม่ทรงอนุญาตนะคะผมฉันจะดูแลความปลอดภัยของหญิงเองนะคะ ให้ตื่นบรรทมมาร้องไห้หม่อมฉันกัดปลอบพระทัยว่า พรุ่งนี้ก็มาทูลลาหม่อมแม่ค่ะ นั้นอย่ากลับไปเย็นนะลูกนะกรวดน้ำอุทิศทานแม่จะ ไม่เปลี่ยนใจอะไรทั้งสิ้น แม่หวังทางเดียวลูกถ้าบุญกุศลมีจริง ธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมจริงแต่แต่มันมีทางเลือกแล้ว ถ้าแม่จะต้องตกไปเป็นเมียของยักษ์ของมาร เด็ดแม่ค่ะ แม่รู้ว่าแม่จะไปทางไหนลูก แม่จะไปหาเสด็จพ่อที่สวงสวรรค์แม่กับเด็ดแม่ อย่าได้รับสั่งอย่างนั้น อย่าคิดว่านั้นว่าแม่ ได้แลเบียร์มาล้างหน้าตะขวดดิ ไอ้ไร มันจะอึกสะอื้นสงสารตัวแม่เจ้า นี่คนเรามีกำลังด้อยว่าเหมือนทุกแยงกับมันเนี่ย นึกเลยดูนุ่มคอว่าป้าจอมจีหลูปหลุดเลยไม่รวยไรน้มคอเลย เพื่อนอาจารย์แต่งตัวกรุบเปล่าน้ำตาลอยู่ในเงินไม้จอมแต่งหลูปอน ในดู นึกแล้วสงสาร ไอ้ไรหลงต่อดองนั่น เนี่ยแต่ตอนอธิการโกจิตว่าต่อดองหักเป็นแม่แต่หน้าสงสารที่ตายแต่มันต่อละยอดแต่กูไม่ครอบมันเนี่ย ใครต่อดองนั่นเนี่ย ใส่อะชุ่มน้ำชุบเลย ที่ลงที่ปลีกันจากไหนไหนพอต้องเกี่ยวกันน้องแงยิงปลุดเล่นคอลงต่อดองพ่นตุ่มน้ำชุบไปกูเพชรแก่ตายโอ้ เนี่ยปันนี้มันเรามาเรียนหนังสือก็เหมือนเพื่อนก็ขยันขยันมาลงต่อดองแล้วมันจบประเทศทุ่มเรา แปดปีมั้งจะบอกสามสิบสองถึงแต่ร้องว่าเออไม่ลูกหลานเราชาวใต้ชนะตะลุยหนังสือไม่อ่านเนี่ยค่อยหลอก แต่หลอกให้เป็นหลอกไม่เป็นออกกันเรื่องมันนั่น หลอกอะไรกันหลอกนมมาแล้วแล้วกินแล้ว เดี๋ยวขีดของเรื่องไม่เรื่อง โถนี้สมแล้วที่เป็นตลกหลวงนะ ช่วยซับน้ำตาฉันด้วยคำพูดแค่นี้ ใช่มันเตือนสติคนเราเนี่ยนะโถนะต้องต่อสู้ก็แบบ มันบอกตอนเด็กไปเป็นตลกดวงอยู่ มันบอกทิ้นไปจนนึกอีตามไปหลายคนแล้วแหละ อีตายตามมาไปโตไม่ตามไม่ได้วันนากาแต่พูดอยู่นั้นยังเดินอยู่เลยไม่นั่นเนี่ย เอ็นจะกลับไปเย็นนะลูกนะค่ะลูกทูลลาเสด็จแม่นะคะค่ะเชิญเสด็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันอาหารเพลอาจารย์ทูลลาแล้วค่ะ โถบอกพี่น้องประชาชน ว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งนะ เราอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันเตรียมพร้อมทุกอย่างแต่เป้าหมายเราต้อง สู้กันด้วยสันติวิธี ครับกระหม่อมทูลลา ตอนนี้อย่าเมื่อหนูไปหรือดวงใจแม่แอบนั่งร้องไห้ อ่อนอาสาวงาม ตอนนั้นไม่ว่าพระนางเจ้าฟ้าวติดตาม นี่ยังไงมาไรมากรุงศรี ไงสวรรค์ช่วยบันดาล ไงมาเปลี่ยนใจยาวิวา แล้วนั้นกระบองราณีตั้งสักตีพระนาง พอแล้วไม่ว่ากระผมจะขังนิยาย พอจะข้อขังนิยาย เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งสุดท้ายของมนุษย์ พระแม่เจ้าพันวษาก็ได้แต่สวดมนต์อ้อนวอน ขอให้อำนาจสวรรค์ได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไอ้ยักษ์ไอ้มารมันเลิกล้มการที่จะมาทำการวิวาห์ ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมได้จริงหรือไม่ ถ้าพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยาย อีกมิติหนึ่งในทางหนังตะลุง เราสามารถนำสิ่งแบบนี้มาเป็น ศิลปะให้พี่น้องท่านผู้ชม ได้มองเห็น พวกยักษ์พวกมาร นี่คือดินแดนนครโรมิรัน มียักษ์นันทจักรผู้นี้แหละเป็นประมุขอันสูงสุด ที่นี่เขาไม่ได้มีกฎหมายเขาไม่ได้มีธรรมะเขาไม่ได้มีเหตุมีผลอะไร ปัญหาทุกอย่างจะลุล่วงไปด้วยไม้กระบองของยักษ์นันทจักร เอาความถูกใจเป็นที่ตั้งเอากำลังเข้าแก้ปัญหา หลังจากไปติดต่อสู่ขอพระแม่เจ้าพันวษาในนครเชียงอินเอาไว้ ตกลงเองนัดหมายเอง วันนี้ยักษ์นันทจักรเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะเดินทางไปรับตัวเจ้าสาว กำลังนั่งสั่งเสียธิดาสาวแต่มันเป็นเรื่องแปลก ธิดาสาวของยักษ์นันทจักรมีนามว่าแสงตะวัน หน้าตาเหมือนชาวมนุษย์ เขาจะสั่งจะเสียอะไรกันออกเดินทางในวันนี้ ติดตามมาความเข้าใจต่อมาครับ ท่านผู้ชมที่จะ สั่งเครื่องดื่มนะครับทางเจ้าภาพจะจัดบริการให้อยู่ที่หน้าประตู นะครับ ท่านสามารถที่จะ ไปหาบริการได้จากท่านเจ้าภาพนะครับ นครโรมิรันเนียนตะพาน เมืองมันดามินนง ตอนนี้หน่วยนี้ต้องติ้นยักษ์ นันทจักรคือบิดาผู้เป็นเจ้าซาตาน คนโยยศยอดยักษ์ ตุกอาณาจักรแล้วเกรงกลัวมารตุกตินตานคนเกรงกลัว ไม่ว่าตัวตุกติด อิลพรหมยมนา เมืองนาคราชจันนากาศพอเคยรบ หน่วยนาจับตัวจันนากานิด เมืองในตินได้กริยากลา อ๋อมีเคยมาต่อฤทธิ์สิบติดคนยกย่อพอนี่คือจอมยักษ์ อ๋อแต่แสงตะวันเจ้ากำพร้า อ๋อไม่ว่ามารดาเธอตึงตาย ด้วยแสงตะวันเกิดมากำพร้า มารดาเธอถึงตายเห็นต้องนั่งร้องไห้ไอ้มารร้ายมันตุกนัก ตัดสินใจมาตอนเดือนพอเดินทาง ยกอย่างจากเมืองอยากโชคดีนัก วันนี้ไปรับแม่เลี้ยงหนุ่ยหน้ามาเกียงนอน <laughs> แสงตะวันลูกรักของพ่อ หวัดดีนะคะพ่อนันทจักรอืมหวัดดีลูก มันเป็นเรื่องที่แปลกอะไรคะ พ่อเองยักษ์นันทจักรก็เป็นยักษ์ที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ของเองอีนางยักษ์มัคคีวันก็เป็นยักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมสวรรค์มันดันส่งลูกมาเหมือนมนุษย์ คราวนี้ปัญหามันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีก ไอ้พวกยักษ์ทั้งหลายมันไม่เป็นเพื่อนเล่นกับเธอเลยเลย มันรังเกียจหนูค่ะ มันบอกหนูไม่มีเขี้ยว ผิดเผ่าผิดพันธุ์พวกมันน่ะ มันจะจับหนูกินด้วยใช่ <laughs> พวกยักษ์เนี่ยมันชอบกินเนื้อสัตว์กินเนื้อมนุษย์ อืม หนูก็อยู่ลำพังคนเดียวมาอย่างเงี้ย ต่อไปนี้สบายใจได้แล้วลูกเอ้ย พอออกเดินทางไปถึงดินแดนนครเชียงอินถิ่นชาวมนุษย์โชคดีทำไมคะ ไปเจอ องค์ราชินีชื่ออะไรแล้วกูลืมแล้วจำไม่ได้ เป็นม่ายผัวมันตายแล้ว ก็เลยนัดแต่งงานเลยเนี่ยพอกำลังจะเดินทางไปรับตัวเจ้าสาว อ๋อเขารักพ่อเหรอฮะรักไม่รักไม่สำคัญหรอกกูรักเองก็ใช้ได้เหรอ <laughs> เรื่องอื่นไม่เกี่ยวลูกสิ่งใดพ่อต้องการมันต้องได้ ตอนขากลับโชคดี <laughs> ทำไมคะ พอเดินทางกลับเจอมนุษย์สองสาวนอนหลับอยู่บนศาลา กูคิดขึ้นได้ว่ามึงยังพูดภาษามนุษย์ยังไม่มีความชำนาญ ก็เลยจับไอ้สาวมนุษย์สองสาวนั้นมา ถามชื่อระหว่างทางไอ้ตัวเล็กมันชื่ออีนางเปียก ตัวโตน่ะชื่ออีนางพูดแก้วเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยเธอไปก่อน สวยไหมลูก ตายแล้วพ่อนี่หนูยังไม่รู้เลยนี่สาวมนุษย์เออนั่นสิหนูยังแปลกใจว่าเอ๊ะพ่อเอาผู้ใดมา แล้วทำไมมันไม่มีเขี้ยวมันคงไม่ใช่ยักษ์ แล้วเดินได้สองขามันหนูด้วยสวยทั้งนั้นเลย นี่เป็นผู้หญิงทั้งคู่เหรอผู้หญิงทั้งหมดแหละ ผู้ชายนำมาไม่ได้ทำไมอ่ะอ้าวก็พ่อมีลูกเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันก็มีลูกนะดิ เดี๋ยวเขาทำมันยังไงเฮ้ยอย่าถามอย่าถาม ค่อยรู้เอง ไม่มีซ่อนไรปึ๊ดไม่ปึ๊ด คราวนี้เนี่ยดวงมันเวรแล้วแหละอีนางเปียกเอ้ยโบเรานี่ ที่ลังจำมันจะเมาปลือกแค่นี้ตึงเรือนอย่านอนอยู่บนล่า นั่นเนี่ยอยากจับอะไรกันนี้ <laughs> นี่แต่มันรู้ว่าโป้มตอมเร็วแล้วนี่ นี่มันยังคิดว่าเมียอยู่จะมันรู้โป้เมียนี่ ทำตัวระวังนะน้องนะ อยากกินแต่มึงอย่าทำให้อยากรู้ว่าโป้นะ ฟังไม่ไปล่วงพูดนี่ เหี่ยวหนังนะมึงอย่ายืนเด็ดขาดนะมึงอย่ายืนเหี่ยวนะ มนุษย์มันจะยืนเหี่ยวมันโป้ตึงป้มยาวปลือก็อยากครุบแล่ปันยืนเหี่ยวนะ ฟังไม่ไปล่วงพูดนั่น มึง มึงอย่าอย่าเช่าตา กูเตียวกูเตียวลูกลูกกูเตียวลูกอยากอยากอยู่นี่ เหี่ยวมันปลื้อวู้วู้มันไม่ไม่ใช่รู้ว่าเรายิ่งเออเรายิ่งเออ เรายิ่งเออใช่ใช่นี่ มันคุยอะไรอะลูกหนูไม่เคยเข้าใจเลยเพราะไอ้นางเปียงนี่พูดหนูเหนื่อยเหนื่อยอะ กว่าจะพูดออกมาได้สักประโยคเนี่ยวุ๊กวุ๊กวุ๊กอะไรไม่รู้ มันติดอ่าง อะไรนะมันติดอ่าง พูดติดอ่างเออ เจ้ายักษ์มีไหมมีกูเจอกูตีตายหงหมดอะ รำคาญพูดแล้วน่าเบื่อแต่นี่มีน้อยปล่อยไว้ก่อน มึงว่างนะมึงอันติดบัญชีอยู่มันกันนั่น มันไม่มีตัวแทนก็ตอมนี่ อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์พ่อกลับ เอ็งอยู่กับอีนางเปียกนางพูดแก้วเป็นเพื่อนเล่นไปก่อนนะ แต่ก็รักพ่อหรือเปล่าล่ะกูบอกแล้วไม่สำคัญตรงนั้นหนูเป็นห่วงนะ เดี๋ยวมนุษย์มันทำร้ายพ่อตายแล้วหนูอยู่กับใคร <laughs> เอ็งนี่นอกจากหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์แล้วใจก็เหมือนมนุษย์ด้วย มึงจำเอาไว้แสงตะวันสวรรค์ยังไม่ส่งบุคคลที่เอาชนะกูเนี่ยมาเกิดในพื้นแผ่นดินโลกนี้หรอก <laughs> กูใหญ่ที่สุดแต่ทำใจใหญ่เท่านั้นเอียดว่าโลกไปไอ้มึงอย่าไปยุ่งก็ดัก อีนางเปียกอีนางบุญแก้วมึงสอนให้ลูกกูขานแบบสาวชาวมนุษย์หน่อยด้วย เดี๋ยวแม่เลี้ยงมาเรียกมันจะขานเป็นภาษาชาวมนุษย์ทำให้เขาอุ่นใจเพราะหน้าตามันเหมือนมนุษย์อยู่แล้ว เออดีเหมือนกันนะพ่อนะนี่นางเปียก เอ็งพูดติดอ่างเหรอ ฮะ ติดอ่างอย่างเดียวใช่ไหม อยู่ อยู่เมืองอยู่เมืองมนุษย์ติดธนาคารด้วยแล้วผักบอก <laughs> ไม่จะมาช่วยเชี่ย ไม่ต้องบอกก็แล้ว นี่เองขานแบบสาวชาวมนุษย์ให้ข้าฟังหน่อยสิแม่เลี้ยงมาข้าจะได้พูดขานแบบชาวมนุษย์ แม่ชาติพูดยับปึ๊ด ไม่มีชูมารยาทเลย นี่ลูกมนุษย์เก็ช่วยปนเนียน จะมาแช่นไม่เคยโตแล้ว นี่ไม่แดงนอกอันตราย